คนไข้นะอายุ สามสิบหก ปีนะบอกว่ามีอาการปวดต้นคอเยอะ แล้วก็ตอนนี้มีปวดร้าวแล้วเริ่มอ่อนแรงแล้วนะพวกนี้ต้องระวังนะ ถ้าเกิดสมมติว่า ไอ้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทธรรมดาเนี่ยมันจะแค่ปวดอย่างมากก็อ่อนนิดเดียว แต่ถ้าเกิดอ่อนเยอะเนี่ยมันจะต้องมีหาสาเหตุว่าว่ามันกดไขสันหลังด้วยหรือเปล่า เนาะอย่างเคสสไลด์เนี่ยคนไข้เนี่ยมีการปวดคอเยอะเนี่ยพอเอ็กซเรย์มาดูนี่ เอ็กซเรย์เนี่ยคือปกติเนี่ยคอเนี่ยมันต้องมี curve ไปด้านหลัง ตอนนี้คอเสียจังหวะมัน curve มาด้านหน้าละ แล้วก็เสร็จแล้วไอ้ไอ้ตรงเนี้ยหมอนรองกระดูกตรงเนี้ยมันจะต้องสูงสูงแบบเนี้ย อันนี้มันโค้งมาด้านหน้ามันเลยทำให้มันทรุด บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้มีหมอนรองกระดูกเนี่ยปลิ้นออกมาแล้วไปกดไขสันหลังเนี่ยได้เลยทำให้เกิดอาการอ่อนแรงเยอะนะเนี่ยแล้วลองมาดูตรวจดูร่างกายนะลองกางไหล่นะฮะกางไหล่นะเนี่ยสู้แรงกันนะ กดแรงเต็มที่ข้างขวาเนี่ยเริ่มอ่อนนิดๆนะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ งอศอกไว้นะ สู้แรงกันนะ เกร็งไว้เต็มที่ข้างนี้แรงดีนะข้างนี้เต็มไว้เกร็งไว้เต็มที่เนี่ยข้างนี้อ่อนไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ นะเหยียดมือนะกำหมัดกระดกข้อมือขึ้น สู้แรงกันนะ สู้แรงค้างไว้นะ กระดกขึ้นเลยฮะเซลสู้แรงกันนะข้างนี้ยังโอเค ข้างนี้กระดกขึ้นสู้แรงเต็มที่เลย ข้างนี้อ่อนนะไม่มีแรงกำเลยนะบีบมือหมอแน่นๆ บีบข้างนี้ไม่มีแรง ตอนนี้ที่อ่อนสุดคืออ่อนข้างนี้เลยนะหลักๆเนาะงั้นตอนนี้ เนี้ยเดี๋ยวอาการมันเหมือนที่สุดก็คือหมอนรองกระดูกคอมันเคลื่อนแล้วมันกดทับเส้นประสาทอาจจะมีการกดสันหลังนิดนึงเลยทำให้เกิดอาการอ่อนงั้นพวกนี้แนวทางในการรักษาเนี่ยหนึ่งก็คือจะฉีดยารอบๆรากประสาทให้ก่อน อันที่สองคือจะจัดยาให้ทานด้วย แต่ว่าวันนี้ยังไงก็คงต้องไปตรวจ ถ้ามีอ่อนแรงเนี่ยผมแนะนำเลยยังไงต้องไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อที่จะดูว่ามันกดมากน้อยขนาดไหนอย่างไรบ้าง มันจะได้พวกนี้ถ้าเกิดมันอ่อนเยอะมันกดเยอะมันจะต้องเร่งในการรักษานะ เนาะ